เฮ้ยอาจจะเป็นอาหารอะไรก็ได้มั้งหนูคิดนะ แต่ว่าพอหนูรู้ว่าที่เขาแกะนั้นน่ะคือ กับดักหนู คือกับดักหนูหนูก็ตกใจ หนูก็วิ่งไป บอกว่ามีกับดักหนูอยู่ในบ้าน มีกับดักหนูอยู่ในบ้าน แล้วก็ไปบอกแม่ไก่ แม่ไก่ก็ผงกหัวขึ้น แม่ไก่ก็บอกว่า โอ้ มันคงเป็นเรื่องเศร้าสำหรับเธอนะ แต่มันไม่มีผลอะไรกับฉันหรอกนะ เออ ไปไปจะไปไหนก็ไปอย่ามากวนใจฉันเลย หนูก็รีบวิ่งไปหาหมู หมูนะคะ เออบอกหมูว่าหมูในในบ้านเนี่ยมีกับดักหนูอยู่ในบ้าน มีกับดักหนูอยู่ในบ้านไอ้เจ้าหมูก็เห็นใจหนูนะคะ ก็บอกว่าเออฉันก็คงได้แค่สวดมนต์ให้เท่านั้นแหละ เออไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะสวดมนต์ให้เธออะไรประมาณเนี้ย หนูก็วิ่งไปหาวัว เราก็พูดว่ามีกับดักหนูอยู่ในบ้าน วัวก็บอกโถหนู ฉันก็เสียใจด้วยนะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันเลยนี่ไอ้กับดักหนูอ่ะขอให้